ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา อาถรรพ์กุฏิหลอน
ค่ะ
เออ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของ
ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของพี่ชายค่ะเป็นพี่ชายของทอฟฟี่เอง
อืม โอเค งั้นเรื่องราวเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นเชิญเลยครับ
ก็เออมันเริ่มเริ่มแรกๆเลยอะนะคะตั้งแต่ตอนที่ตอนนั้นพ่อเราเสียใหม่ๆปีห้าเจ็ด เราก็เลยกลับบ้านเพื่อไปอยู่เป็นเพื่อนแม่เราอยู่ประมาณสองสามปีอะนะคะทีเนี้ยค่ะพี่ชายแกก็อยู่ทำงานอยู่ชลบุรีอยู่พัทเอ่ออยู่ชลบุรีบ้างอยู่อยุธยาบ้าง
อืม
ก็คือทำงานเชื่อมอยู่ แต่อยู่ดีๆอะค่ะพี่เป้แกก็ เหมือนกลับบ้านกลับบ้านมาแล้วก็มาบอกแม่ว่าอยากจะบวช
ครับ
คือแบบใจเด็ดมากอะไม่บอกใครเลยอยู่ดีๆก็แบบหยุดเลิกทำงานเบื่อ คือขี่บิ๊กไบค์มาจากเอ่อชลบุรีอะพี่เป้
อืม
อ่ะแล้วก็กลับบ้านมาแล้วบอกแม่ว่าจะบวชแต่ทีเนี้ยค่ะแม่ก็เอ่อ ยังไม่ได้บวชให้ทันทีนะแกก็อยู่สักปีหนึ่งได้มั้ง
ครับ
ทีเนี้ยค่ะมันมีวันหนึ่ง ที่ที่วัดที่หมู่บ้านของเราเนี่ยคือวัดเนี้ยจะมีเรื่องราวมากมายเลยที่เกี่ยวข้องอะนะคะ
อืม
คือเรื่องที่ผ่านๆมาก็จะเกี่ยวกับวัดนี้บ้างแต่ทีนี้ค่ะด้วยความว่าบ้านเรามันใกล้วัดพี่เป้วัดเขาจะตัดต้นไม้แล้วก็ลอกคลองอะ ลอกคลองเหมือนหนองวัดเลี้ยงปลาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
มันจะมีต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขอแรงบ้านเรือนคนที่อยู่ใกล้เนี่ยมาช่วย เลื่อยไม้ตัดไม้เพื่อจะเอาไม้พวกเนี้ยมาทำฟืนไว้ให้โรงครัวที่วัดใช้
ครับ
เราพาแม่ แล้วก็ พี่สาวพี่ชายคือแบบใครว่างอะนะคะว่างไม่ตรงกันอะเราก็ไปช่วยบ้างแต่ทีเนี้ยวันนั้นอะเขาเผาถ่านเสร็จแล้วเรากับแม่ก็เลยไปช่วยที่วัดอะเก็บถ่าน
อืม
แต่เรื่องแปลกๆคือพี่เราขี่แบบ มอเตอร์ไซค์ซาเล้งอะ
อืม
ที่มีพ่วงข้างอะขี่เข้าไปตั้งแต่ลานหน้าวัดเลยพี่ คือสัมผัสแรกที่หนูได้กลิ่นคือแบบได้กลิ่นเอ่อน้ำอบอะ
อืม
ที่เขาลดกระดูกอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นแรงมาก
หอม
ตึบเข้ามาเลยแล้วหนูก็เลยหันไปมองแม่
ๆเออ
แม่ก็หันมองหนูเหมือนกันแม่ก็พยักหน้าว่าแม่ได้กลิ่นหนูก็ได้กลิ่น ทีเนี้ยค่ะจนกระทั่งผ่านตรงกุฏิกุฏิหนึ่งที่มันจะอยู่ใกล้ๆเอ่อศาลาเนี่ยแหละอยู่ใกล้ๆศาลาการเปลี่ยนนี่แหละ
ครับ
มันก็ยิ่งได้กลิ่นแรงขึ้นพี่เป้ด้วยความ ด้วยความว่าทำไมมันกลิ่นแรงขนาดนี้หนูเลยเดินวนรอบกุฏิตรงนั้นเลย
อืม
ว่ามันมีใครอ่ะไปทำขวดน้ำอบน้ำหอมอะไรหล่นแตกหรือเปล่าทำไมกลิ่นมันแรงขนาดนี้
ครับ
เราก็เดินวนรอบกุฏินั้นพี่แต่มันไม่มี ไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรใครทำหักทีนี้เราก็เลยไปถามนานาพวกคุณป้าคุณยายอะไรที่มาช่วยกันเก็บถ่านนะ ว่ามีใครได้กลิ่นน้ำอบน้ำหอมไหมทุกคนไม่ได้กลิ่นพี่
อืม
ยกเว้นแม่กับทัฟฟี่อ่ะได้กลิ่นกันสองคน
ครับ
หลังจากนั้นเราก็รู้แล้วว่าเราได้กลิ่นกันสองคน เราก็ไม่มีใครพูดอะไรแล้วกุฏิตรงนั้นมันจะอยู่ใกล้ๆกับหอระฆังพี่เป้
อืม ๆ
ยิ่งผ่านตรงนั้นมันก็ได้กลิ่น ผ่านทีไรก็ได้กลิ่นกลิ่นแรงมาก แล้วก็ผ่านไปหลายปีพี่เออผ่านไปปีนึงอะแหละ ทีเนี้ยพี่ชายเราบวชบวชตอนแรกเขาก็จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแห่งนี้แหละแต่เขาจะอยู่กุฏิไม้ข้างๆ กุฏิไม้ข้างๆกุฏิปูนหลังเนี้ยเขาเขาไม่ได้อยู่นะคะเขาจะอยู่กุฏิไม้เขาก็จำพรรษาปีนึงอยู่ที่นี่แล้วก็ไปบ้านญาติที่ขอนแก่นไปจำพรรษาที่สองอยู่ที่ขอนแก่น
อืม ครับ
จนกระทั่งมันจบพรรษาพรรษาที่สามเขาก็กลับมาที่บ้าน แต่ระหว่างก่อนที่บวชอ่ะพี่เป้ก่อนที่จะตัดสินใจบวชนะเราสังเกตความผิดปกติของพี่ชายเราคือเขา ชอบเก็บตัวแล้วเขาก็ซึม
อืม
มันจะมีบางวันที่เขาออกมานั่งระเบียงคนเดียวนานมาก เราก็เลยขึ้นไปหา เราก็สังเกต พี่เราร้องไห้
อืม
เราก็เลยถามว่าพี่พี่เป็นอะไร เอ่อเล่าให้น้องฟังได้นะ คือตอนแรกแกก็ไม่เล่าอ่ะพี่คือคือแกก็ชอบเก็บตัวแล้วก็แบบเห็นแกซึมๆอย่างเงี้ยจนกระทั่งมีวันหนึ่งก่อนที่จะบวชแกเล่าให้เราฟังว่า ก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ย มันมันเกิดอุบัติเหตุขึ้น
อืม
คือแกขี่บิ๊กไบค์อ่ะ
ครับ
ในทางตรงพี่แล้วมันมีมอเตอร์ไซค์เวฟ คันหนึ่งอ่ะโผล่พรวดออกมาจากซอยแล้วก็ตัดหน้าแกคือต่างคนต่างชนกันแต่ มอเตอร์ไซค์คันนั้นด้วยเขาเมาอ่ะ
อืม
เขาตัดหน้าพี่เราเขาเมาแล้วคือเขาแบบภาพที่เห็นคือเขาพี่ชายบอกว่าเขาน่าจะเสียชีวิต
เออ
เพราะว่าน่าจะคอหักอะคือเลือดทะลักออกปากออกจมูกอะพี่ก็คือชักอะ
ครับ อืม
คือภาพตรงนั้นความตกใจอะพี่ความทำอะไรไม่ถูก เขาเขาก็เลยไม่รู้จะทำไงพี่ทั้งทั้งที่รถเขาก็แบบไม่ได้ล้มอะแต่ว่าคนเมาอ่ะพี่เข้าใจคนคนเมากับคนที่ที่มีสติใช่ไหม
อืม
แต่ด้วยความตกใจพี่มันมันสั่นมันทำอะไรไม่ถูก
ครับ
ที่จริงเขาทำไม่ถูกอะเนาะเราก็ต้องยอมรับตรงนี้ว่า ทำไม่ถูกจริงๆพี่เขาก็เลย เอ่อกลับมาที่ที่พักแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งโทร โทรแจ้งกู้ภัย บอกว่าบอกจุดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นจนกระทั่งก็คือรู้ข่าวต่อมาเลยว่าเขาเสียชีวิต
ครับ
และด้วยความรู้สึกผิดตรงเนี้ย เขาก็เลยแบบเหมือนเหมือนทำงานมันก็ไม่มีกระจายทำงานนะพี่เขาก็เลยกลับมาเพื่อที่จะบวชให้ผู้ชายคนนี้
อืม
อ่ะเขาก็เลยเล่าให้เราฟังใช่ไหมเราก็ไม่ได้เล่าให้แม่ฟังนะ แล้วพี่เขาก็บวชบวชจนกระทั่งพรรษาที่สามเขากลับมาที่บ้าน กลับมาที่จำพรรษาที่บ้านอีกแล้วก็ไปเจอพระอาจารย์สายวัดป่าท่านชื่อพระ พระอาจารย์สมัยพูดได้เนาะพูดพูดชื่อได้ทีเนี้ยค่ะแกเคยเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์สมัยคือท่านจะเป็นสายวัดป่านักปฏิบัติคือเกิดแกเคยบวชตอนที่อายุยี่สิบห้าก็คือเบญจเพส
ครับครับ ครับ
แล้วพระอาจารย์เนี่ยท่านทัก ไปรดน้ำมนต์นะไปรดน้ำมนต์กับเอ่อพระอาจารย์นะ ตัวเองดวงดวงตกนะเนี่ย
อืม
เจ้ากรรมนายเวรเขาตามอยู่นะรู้ไหมไปรดน้ำมนต์กับพระอาจารย์นะมีเวลาว่างวันไหนไปนะแล้วทำไมพี่ชายเราไม่ไปก็ไม่รู้พี่
ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละแต่ทีนี้ว่าแฟนอยู่ที่กรุงเทพเขาก็เลยเหมือนติดต่อทางโรงโรงโรงเรียนให้ลูกอะย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ เราก็เลยพาหลานๆพาลูกสองคนแล้วก็พาหลานลูกพี่สาวสองคนอะไปกราบลาพี่ที่วัด
ครับ
ไปกราบลาพี่ที่วัดแล้วก็เราก็ขึ้นกรุงเทพมาพี่ อ่าขึ้นกรุงเทพมาทีนี้ พอปีหกหนึ่งอะค่ะ วันที่สิบเอ็ดกุมภา
อืม
เอ่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพี่สาวเราโทรมาบอกว่าตอนนั้นคือตอนนั้นตัวทัฟฟี่ขายแพนเค้กอยู่
ครับ
อยู่หน้าธนาคารกรุงกรุงศรีใหญ่ ทีนี้เสร็จปุ๊บ อ่าพี่พี่สาวโทรมาว่า กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะพี่ชายอ่ะตกกุฏิ
อืม
เราก็พี่พี่ตอนนั้นเรานึกในใจว่าคำว่าตกกุฏิแล้วแล้วแล้วที่วัดมันไม่มีกุฏิสองชั้นพี่มันมีแค่กุฏิชั้นเดียว
เออ
เราก็นึกว่าแค่คงบาดเจ็บมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็เลยร้องไห้แล้วมันก็พูดต่อว่า พี่เขาเสียแล้วนะ
เฮ้ย
เออ
เสียเลยเหรอ?
แล้วก็แบบ พี่ตกใจมากหนูตกใจมาก คือก่อนก่อนหนูหนูเก็บของหนูขายของกลับบ้านใช่ไหมพี่แล้วพอเราเก็บของขายของเสร็จเราก็จะมานั่งเขี่ยโทรศัพท์เราเขี่ยโทรศัพท์พี่รู้ไหมสิ่งที่หนูเห็นในโทรศัพท์คือ พี่ชายเราอะไปกดไลค์หลานหลานทุกรูป
อืม
เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว เขาไปกดไลค์กดวิดีโอกดอะไรที่เป็นรูปรูปคือเพราะว่าเขาจะเอ็นดูลูกสาวหนูมากเลยพี่
ครับ
เขาจะเอ็นดูมากเขาเพิ่งเพิ่งไปกดไลค์เมื่อสองชั่วโมงอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงเราก็ช็อกพี่ความความเสียใจตอนแรกคนมันจะช็อกก่อนเนาะแล้วมันก็จะรับไม่ได้ต่อมามันก็จะร้องไห้ฟูมฟายอะไรเงี้ยก็คือเราเสียใจมากเราก็ กลับมากลับมาพร้อมกับแม่ตอนนั้นแม่ก็อยู่กรุงเทพด้วย
อืม
แม่ก็ร้องไห้มาตลอดทางเลยเราก็แบบ ตอนนั้นเราก็ร้องจนไม่รู้จะน้ำตามันหมดแล้วอะพี่น้ำตาร้องจนแบบไม่มีน้ำตาจะร้อง
อืม
เราก็ได้แต่ปลอบแม่ปลอบแม่ปลอบแม่นะแม่เขาก็ตอนคือเสียใจมากอะพี่เขาก็น้ำตาไหลมาตลอดทางทีนี้ปุ๊บ อ่า พี่ชายเราอะค่ะคือเสียตอนห้าโมงเย็น
ครับ
แล้วเหตุการณ์ก็คือ พระในวัดอะมีสามรูปแล้วอีกสองท่านอะ ท่านไปกิจนิมนต์แล้วก็พี่เราอะอาสาว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยู่เฝ้าวัดเอง เขาก็เลยอยู่คนเดียวพี่แต่ความเสียใจของเราคือทำไมเราเสียใจนักหนาคือก่อนหน้าเนี้ยพี่เราโทรหาเราตลอดแต่เราไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องแบบนี้คือพี่โทรมาเล่าให้ฟังว่า ท็อปเฮ้ยมันมีคนมากวนพี่มากเลยอ่ะมันน่าจะเป็นขี้ยามันมาเดินรอบกุฏิทุกวัน
อืม ครับ
พี่อยู่ไม่ได้พี่ก็เลยย้ายกุฏิทีนี้ค่ะพอแม่ ได้ยินว่าพี่ชายเราย้ายกุฏิไปอยู่กุฏิชั้นหนึ่งที่เป็นปูนพี่พี่แม่บอกว่าแม่หัวใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มเลยแม่บอกว่ากุฏินั้นอยู่ไม่ได้กุฏินั้นเฮี้ยนมาก
อืม โอ
พระอาจารย์แก่พรรษาที่ไหนก็ช่างไปอยู่ก็จะต้องเดินไม่ได้บิณฑบาตไม่ได้คือจะป่วยหนักไม่มีสาเหตุพี่
้ เออ
แต่พอย้ายกุฏิหาย คือกุฏิตรงเนี้ยมันจะเป็นศูนย์รวมแห่งการเก็บกระดูกคนที่ตายโหงอะพี่คนที่ผีดุดุอะไรที่แบบดุอะ
อืม
คือคนที่ตายโหงเขาจะมาเก็บไว้ที่กุฏิเนี้ย
ครับ
อ่ะแล้วพี่เราไปไปอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เขาโทรมาเล่าให้ฟังว่ามันมีขี้ยาไปเดินวนรอบกุฏิแล้วก็ไปเคาะ เคาะประตูแล้วพอเขาเปิดออกมาเขาเห็นเท้าไวๆวิ่งเข้าไปดังในป่าเราก็เลยถามว่าผีหรือเปล่า เขาบอกไม่มั่นใจมากว่าเป็นคน เพราะก่อนหน้านี้เคยเห็นเด็กวัยรุ่นมันมาส่งยากันอะไรเงี้ย
ครับ
เขามั่นใจมากว่ามันเป็นคนบางวันเขาพูดเขาโทรมาหาแล้วเขาก็ปรึกษาว่าบางวันอ่ะมันกระโดดขึ้นมาบนหลังคาเหยียบหลังคากุฏิโคมโคมมันจะเป็นไว้ได้ยังไงหลวงพี่ผีหรือเปล่า
อืม
อืมแกก็ยืนยันว่ามันเป็นคนแน่ๆเพราะมันเห็นแบบคือเหมือนมันไม่ใช่ผีอะมันเห็นมันเห็นจ่าๆเลยว่ามันเป็นคนอะไรเงี้ยเห็นท้องเห็นเท้าเห็นอะไรเงี้ยแกจะปรึกษาเราเรื่องนี้ตลอดจนกระทั่งแบบเราก็คิดว่าเอ๊ะคือคือพี่เราอ่ะพี่เวลาเขานั่งสมาธิเขาจะเป็นคนนอกนั่งสมาธิตั้งแต่เขาบวชตอนอายุยี่สิบห้าแล้วเวลาเขาว่างๆเขาจะนั่งสมาธิอะไรเงี้ยแล้วพอเวลาเขานั่งสมาธิเขาจะชอบเห็นภาพเห็นเห็นอะไรที่แบบ อาจจะเป็น เออเราก็คิดว่าอาจจะเป็นภาพหลอนไหมหลวงพี่นู่นนี่นั่น แต่เราก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็น มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจริงๆอะนะแม่บอกแม่ขอร้องว่า ขอร้องเธอย้ายออกจากกุฏินี้นะเชื่อแม่
อืม
แต่มันก็ไม่ทันพี่เขาไปอยู่แค่สองอาทิตย์เอง
ครับ
คือคืนวันนั้นอะทุกคนไปกิจนิมนต์หมดแล้วท่านอยู่เฝ้าวัดแล้วก็ไม่รู้อะไรดลใจให้เขาขึ้นไปบนหลังคาทั้งทั้งที่เขาเป็นคนกลัวความสูงพี่
อืม
แล้วมันมันคือมันเป็นกุฏิชั้นเดียวแต่ว่าพอขึ้นไปเนี่ยมันจะมีเอ่อจุดที่มันมีไม่มีเหล็กรองรับอะพี่
ครับ
เราก็ไม่รู้อันนี้คือสันนิษฐานเพราะว่า <coughs> พี่เราอยู่คนเดียวใช่ไหม ทีนี้แกคงจะไปคลำตรงที่มันไม่มีจุดไอ้เหล็กรองรับอ่ะแล้วกระเบื้องมันน่าจะเก่าแล้วอ่ะพี่มันก็ทะลุพอทะลุ
อืม
มันมันอยู่ในท่าที่ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจหรือว่าลงแบบพรวดพลาดลงอ่ะพี่เข้าใจไหม
เออ
พอตกลงมาแค่ชั้นเดียวแต่มันเป็นจุดที่เป็นจั่วคือสูงที่สุดของกุฏิ
ๆ ครับ
แล้วคือตกลงมาค่ะไหลเอาไหลลงกับคอลง
โอ้
ก็คือกระดูกซี่โครงอ่ะมันหักเข้าไปทิ่มปอด
โอ้
อ่า แล้วด้วยความว่าอยู่กุฏิคนเดียว ไม่มีใครเห็นพี่
ครับ
ไม่มีใครเห็นเลย แล้วหมาที่วัดแกให้อาหารทุกวัน มันก็จะไปรุมกันเห่าหอน เห่าหอนจนกระทั่งคนที่เป็นขี้ยาแล้วเคยไปขอมาม่าปลากระป๋องหลวงพี่อ่ะ
อืม
เขา เขาหิว เขาไปขอมาม่าปลากระป๋อง เขา เขาว่าเอ๊ะทำไมหมามันเห่าอยู่จุดนี้ เขาก็เลยไปดู แต่ตอนนั้นหลวงพี่ยังไม่ได้เสียนะคะ
ครับ
เขาก็เลยโทรเรียก คือเข้ามาในหมู่บ้านอ่ะ เขาก็แทนที่จะโทรเรียกกู้ภัยอะเนาะ เขาเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็มาบอกพี่สาวเรา แล้วพี่สาวเราถึงโทรเรียกกู้ภัย คือมัน มันช้าพี่ มันก็แบบด้วยอะไรหลายๆอย่างอะนะ แล้วพอไปถึงที่โรงพยาบาลอะ พี่เขาก็เสียชีวิตไปแล้ว เขาทางในทางวิทยาศาสตร์บอกว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบ นาทีสมองยังทำงานอยู่ใช่ไหม
ครับ
พี่เราอะก็พูดกับพี่ชาย พี่สาวอะนะคะ ก็พูดกับพี่ชายว่า หนูขอโทษนะ หนูขอโทษ หนูขอโทษ คือบ่ายวันนั้นน่ะ พี่ชาย คือยังไม่ถึงบ่ายค่ะ ประมาณสิบ สิบโมง พี่ชายโทรมาบอกว่า ถามพี่สาวว่าวันนี้จะมา เอ่อ ทำกับข้าวมาเพลไหม เพลก็คือก่อนฉันก่อนเที่ยงใช่ไหมคะเพราะว่าหลวงพี่อยู่คนเดียว
ครับ
พี่สาวก็เลยตอบไปว่า อ๋อ ต้องเตรียมของขายอะ หนูไม่ว่างอะ อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหลวงพี่ต้มมาม่าฉันก็ได้ พี่ชายเราเลยพูดแบบนี้พี่
อืม
แล้วพี่สายสาวเรามันก็เสียใจตีอกชกหัวว่า ถ้าหนูรู้ว่านั่นจะเป็นมื้อสุดท้าย
โอ้ย ใจเย็น ๆ นะทอฟฟี่
ค่ะ ไม่เป็นไร ถ้า ถ้านั่น มันก็พูดอะนะคะ มันก็เสียใจว่ามันก็ร้องไห้ แล้วทีเนี้ยค่ะ ไอ้หลวงพี่เหมือนได้ยินนะคะ ว่าน้องบอกว่า ถ้าหนูรู้ว่านั่นจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของพี่อ่ะ หนู หนูจะกลับมา
อืม ครับ
เหมือน เหมือน เหมือนหลวงพี่จะรับรู้นะคะ
อืม
คือน้ำตาเขาไหลพี่
ครับ เออ อืม
แล้วพอ อ่า พอเรากลับมาใช่ไหมคะ เรามาถึงตอนเช้า ตอนเช้าประมาณแปดโมง ซึ่งณตอนนั้นคือ เอ่อ พิธีกรรมของพระเนี่ย คือเขายังไม่ได้ ไม่ ไม่ได้บรรจุโลงอะนะคะ ถ้าเขาต้องรอพระผู้ใหญ่ที่เป็นพระอุปถากหรืออะไรสักอย่าง
อืม
จนกระทั่งบ่ายของอีกวันหนึ่งอะพี่ เขาถึงได้บรรจุโลง แต่พี่ชายเราไม่ได้มีอาการผิดปกติเหมือน เหมือนศพที่ควรจะเป็นนะพี่ คือเขาเหมือนคนนอนหลับอะ
ครับ
เหมือนคนนอนหลับเลยอาการปกติ แล้วก็ เอ่อ มีหมอดูมีอะไรคนทรงอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าเนี่ยไม่น่าไปอยู่เลยกุฏิเนี่ย ห้ามแล้วก็ไม่ฟัง ทุกคนห้ามแล้วหลวงพี่ไม่ฟังทำไมหลวงพี่ร้านก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม ๆ
เออ ก็มีบางคนบอกว่าเนี่ยผีมันเฮี้ยนมาก ไม่น่าไปอยู่เลย แต่พอเรามาคิดอะพี่ เราก็คิดว่าเออ มันอาจจะเป็น อาจจะเป็นกรรมก็ได้ เพราะว่าคำว่าเจ้ากรรมนายเวรตามอะพี่ก็อาจจะเป็น
ครับ
คือเพราะว่าสภาพ สภาพตอนที่พี่ชายเสียก็คือเลือดออกปากออกจมูก คือเหมือนคนที่เขาชนเลยอะ มันคืออาการเดียวกันเลยพี่
อืม ครับ
เราก็คิดว่าน่าจะเป็นกรรมอะเนาะ ขนาดบวชแล้วก็ ก็ยังหนีกรรมไม่พ้นอะ
ถูก ใช่ครับ
ใช่ เราก็แบบ เอ่อ คือก็คือเขาก็ทำพิธีฌาปนกิจที่ลานวัดอะนะคะที่เหมือนภาพที่หนูส่งไปให้นั่นแหละ
อืม ครับ
ทีเนี้ยค่ะหลังจากนั้นเนาะพี่สาวเราอ่ะ เขาก็เอ่ออยากจะเจออะแบบด้วยความรู้สึกผิดอะพี่อยากจะเจอพี่ชายมากนู่นนี่นั่นเขาก็นอนนอนอยู่ที่วัดเพราะว่างานจัดอยู่ที่วัดใช่ไหมคะ
อืม
แล้วตอนกลางคืนอ่ะพี่ชายเราอ่ะก็มามาจริงๆพี่ ก็คือมาลูบหัวน้องแล้วก็บอกว่าอย่าไปคิดมากนะ คนเรามันก็มีแค่นี้แหละ แล้วคืนนั้นนะพี่เขาก็ไปเข้าฝันแม่
อืม
คือในฝันคือแม่บอกว่าพี่ชายเรามาบิณฑบาต
อืม
อ่าในฝันนั้นนะคะว่าแม่ฝันว่าพี่ชายมาบิณฑบาต
อ้อๆ ครับ
แล้วก็พอเปิดบาตรออกเนี่ย แม่เขาก็ เอ่อเหมือนรู้ว่าณตอนนั้นคือลูกชายเสียไปแล้วพี่ชายก็บอกว่า เออเราเป็นแม่ลูกกันแค่ถึงชาตินี้นะแม่
อืม
แม่ไม่ต้องเสียใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ๆ
เออก็แกก็เหมือนลาแม่อะพี่
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะ หนูก็ไม่เคยฝันเห็นอีกเลยนะหนูเป็นคนเดียวที่พี่ไม่เคยมาหา หนูก็ไม่รู้อะไรไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะแต่
ครับ อืม
แต่ทุกคนเขาจะไปลาแต่ว่าหนูเขาไม่ได้มา
ครับ
แต่แต่ก็จะมีแบบ เอ่อลูกสาวนะคะ เขาบอกว่า
อืม
แม่แม่เมื่อคืนน่ะหลวงลุงมาลูบหัวนะ บอกว่าหลวงลุงไปแล้วนะ
ครับ
ก็มีแค่นั้นน่ะสำหรับสำหรับตัวทอฟฟี่นะแต่แต่ว่า หนูจะไม่เคยฝันไม่เคยอะไรเลยอะค่ะ
อืม
เรื่องมันก็อาจจะไม่ได้หลอนมากอะค่ะพี่แต่ แต่ว่าเหมือนเราเหมือนมีเซนส์ตั้งแต่แรกว่าทำไมเราผ่านกุฏินี้เราจะต้องได้กลิ่นน้ำอบน้ำหอม
อืม ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ก่อนที่หน้าพี่เขาจะเสียอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องแปลกๆค่ะพี่
เออ
แต่เราก็มานั่งคิดถ้าถ้าหลวงพี่ไปรดน้ำมนต์อย่างที่พระอาจารย์สมัยบอกจริงๆท่านจะเสียไหม อันนี้เราก็ตอบไม่ได้เนาะพี่
อืม ใช่ครับ
มันอาจจะเป็นช่วงที่ช่วงที่ เวลาคนถึงฆาตมันก็ห้ามไม่ได้อะเนาะ
ถูกต้องครับ
ก็จะให้แนวคิดเล็กๆน้อยๆนะคะคนเราอะหนีอะไรก็หนีได้ขนาดไปบวชแล้วก็ยังหนีกรรมไม่พ้นอะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่ขนาด อา ต้องบอกว่า ต้องใช้คำนี้นะ คือ คือเสียในวัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะเสียในวัดแล้วกุฏินั้นก็เฮี้ยนจริงๆพี่
อืม ครับ
คือไม่มีใครอยู่ได้ ไม่มีใครอยู่ได้ทุกวันนี้ถ้าถ้าใครไปอยู่ไม่เกินสามวันพี่จะบิณฑบาตไม่ได้คือแบบอยู่ดีๆลุกไม่ได้เหมือนปวดขาหรือไม่สบายเป็นไข้หนักแต่พอย้ายกุฏิก็จะหาย
อา
มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน
อืม
เอ่อ พวกคนแก่หรือว่าอะไรในวัดอ่ะเขาบอกว่าเงาศาลาโบสถ์เงาเงาศาลาการเปลี่ยนอะกับเงากุฏิมันทับกันมันก็เลยเฮี้ยนแต่บางคนก็บอกว่าแต่คือสมัยก่อนมันก็เป็นจริงๆคือตรงนั้นนะคะมันจะมีศาลเล็กๆที่เขาตั้งไว้สำหรับวางกระดูกศพไม่มีญาติอ่ะพี่เป้แล้วต่อมาเขาก็มาสร้างกุฏิแล้วก็รื้อศาลตรงนี้ออกแล้วก็สร้างกุฏิทับตรงนั้นเลย
ครับ อืม
มันก็เลยเฮี้ยนก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ
แต่ด้วยเอ่อสาเหตุหลายอันหลายอย่างอะเนาะเราก็คงจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของกรรมมากกว่า
อืม นะครับ
แต่มันก็เฮี้ยนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครอยู่ได้พี่
คือมันมองได้หลายรูปแบบเลยนะ หนึ่ง คืออย่างที่คุณทอฟฟี่บอกคือเรื่องเกี่ยวกับกรรมนะครับ สอง ก็คือ อ่ะ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ ที่ ที่คอย คอยตามกันมา ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาตินะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเกี่ยวกับเรื่องน่าจะเป็นอุบัติเหตุ อ่า แล้วก็พอตกลงมาต้องบอก
ค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยนะว่า อาจจะไม่ได้ที่สูงมาก
มันไม่น่าจะเสียเนาะพี่ใช่
แต่ว่ามันเป็นจุดสำคัญไง อ่ะถ้าเราเอาคอลงหรืออะไรแบบเนี้ย
ค่ะใช่
บางคนไม่ต้องถึงกับขึ้นไปบนหลังคานะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า พี่เคยได้ยินได้ฟังมาแค่ แค่นั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ย ทอฟฟี่ แล้วเสียหลักนะครับ ฟาด แล้วก็ปรากฏว่าไปตรงท้ายทอยเนี่ย มันไปกระทบกับเหมือนกับขอนไม้หรือสักอย่างเนี่ยเออนั่นน่ะมัน
ไหปลาร้าใช่ไหมคะตรงนั้นจุดสำคัญไหปลาร้ามันหักซี่โครงหักเงี้ย
ใช่ มันก็เลยกลาย
มันก็ทิ่มปอด
มันเสียชีวิตได้นะฮะ นะครับ ก่อนอื่นเลยฟังเรื่องนี้จบก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ น้องทอฟฟี่นะ
ค่ะ
อืม นะครับ อาจจะเล่าไปแล้วจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความกระทบกระเทือนจิตใจ พี่เข้าใจนะฮะ
ค่ะ
อ่า นะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่เขาไปกดไลค์ กดรูปต่างๆให้ ให้กับเราเนี่ย ให้ลูก ลูกสาวเราใช่ป่ะ รูป รูปลูกของเราป่ะ
ใช่ค่ะเหมือนเหมือน
เวลา
เหมือนจะคิดถึงอ่ะจะคิดถึงมาก
เวลา หมายถึงว่าเวลาที่มันกด ที่ ที่เขากดเนี่ย
แค่สองชั่วโมงพี่หลังจากนั้นเราก็ได้ยินได้ยินโทรศัพท์บอกว่าเออพี่เสียแล้วนะแค่สองชั่วโมงเองพี่เป้
เออ นะ ที่จริงแล้ว
ใช่เวคนเราอ่ะหนูอยากจะย้อนเวลาได้มากเลยตอนที่พี่โทรมาเล่าว่ามันมีคนปีนหลังคาเนี่ยหนูก็คิดว่าเขาคงคงจะเดินขึ้นไปดูหรือว่าปีนขึ้นไปดูว่าเฮ้ยมันปีนขึ้นไปทำอะไรวะหนูคิดนะ
อืม ครับเออ
เออมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวด้วยมันจะมีสาเหตุอะไรที่พระอยู่รูปเดียวแล้วขึ้นไปบนศาลไอ้หลังคากุฏิอ่ะ
อืม อืม
ท่านก็อาจจะขึ้นขึ้นไปดูว่าเอ๊ะมันมีใครปีนได้เหรออะไรเงี้ย
เฮ้ย
อืม
เออ อันนี้มันเป็นเรื่องแปลก เพราะว่า
แต่ถ้าแต่เราคุยกับพี่อะพี่พี่เป้ทำไมพี่ถึงมั่นใจว่ามันไม่ใช่คนเอ้ยมันไม่ใช่ผีแน่นอนครับมันเป็นมันเป็นคนนี่แหละพี่เห็นตัวมันจ่าๆเลยพี่ยังเคยเดินออกมาตวาดมันยังวิ่งหนีเข้าป่าเป็นคนเป็นคนแน่ๆเขาพูดอะค่ะแต่เราก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นผีไหมอะเพราะว่าเขาก็บอกว่ากุฏิมันเฮี้ยน
มันเป็น เออ อืม ๆ ให้คิด
พี่เขาก็ยืนยันว่าเป็นคน
ให้คิดถึง ถึงบ้านเราก่อนนะ บ้านก่อน หรือว่าเป็นสถานที่ที่เราพักอาศัยเป็นของเรา หรืออะไรแบบเนี้ย การที่เราจะขึ้นไปบนหลังคาเนี่ย ลองคิดซิว่ามันจะมีเรื่องอะไร ถ้ามันไม่จำเป็นหรือหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง มันแทบมันจะไม่มีเลยนะ
ใช่พี่อันนี้เราก็ตอบไม่ได้เลยเพราะว่าเขาว่าเขาขึ้นไปทำไมมันจะมีใครหลอกล่อด้วยเสียงหรือด้วยอะไรเราก็ ไม่สามารถจะรู้ได้จริงๆเพราะว่าณตอนนั้นท่านอยู่คนเดียวไง
เออ มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างหนึ่งหนึ่งเลยคืออาจจะ น้ำรั่วฝนรั่วหรืออะไรเงี้ยไป ไปซ่อมหลังคา หรือจะไปนั่งดูวิวเหรอมันก็ไม่น่าใช่ <chuckles> จะไปนั่งดูวิวมันก็ไม่น่าใช่ไงเออ
อืม มันไม่รั่วนะพี่ มันไม่รั่ว เพราะว่า <laughs> ใช่ ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
คง
อืม
คงจะเอ่อถึงคราวอะนะคะเอ่อก็
ครับ
คงน่าจะเป็นเรื่องของเวรกรรม
อ่าโอเคได้ครับน้องทอฟฟี่ครับขอบคุณมากที่กล้านะที่เอาเรื่องนี้เอาเรื่องส่วนตัวเอาเรื่องในครอบครัวมามาแชร์ประสบการณ์ให้เราแล้วก็ก่อนวางสาย
มาแชร์ค่ะ
อ่ะสักนิดนึงเกี่ยวกับกับกับ เพจกับช่องที่น้องทอฟฟี่ทำเกี่ยวกับแหนมเออ
เนี่ยนะคะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวขอฝากนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องเล่านะพี่เป้ใครที่มีคนในครอบครัวนะคะก็ดูแลดูแลกันและกันดีๆนะคะเพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้แบบทุกที่ทุกเวลาจริงๆโดยไม่มีอะไรเตือนล่วงหน้าเลย
อืม อืม ครับ
ค่ะ ก็เรื่องของแหนมมันนะคะถ้าท่านไหนอยากจะอุดหนุนนะคะยังไม่เคยทานแหนมเห็ดก็ทักเข้ามาได้ค่ะที่เพจแหนมสามเกลอค่ะ
อืมที่หน้าจอ
ก็จะมีแหนมเห็ดแหนมปลาค่ะพี่เป้แล้วก็เอ่อแหนมไก่ค่ะ
อืมแหนมปลานะแหนมปลาผมแนะนำให้แบบ จุดเตาถ่านนะนะเออแล้วก็ย่างปิ้งอะไรก็ได้
หอมๆใช่ไหมคะพี่เป้
โอ้มันจะหอมมันจะหอมจริงๆนะมันจะหอมแล้วก็ถ้าใครเป็นสายสายดื่มนะโอ้โหอันนี้เป็นกับแกล้มได้แบบ แจ่มแมวมากผมบอกเลย <chuckles> นะฮะ โอเค
ค่ะ
นะครับแต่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 ว่าใครเป็นสายเห็ดชอบเห็ดก็ก็ลองไปทักดูนะมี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 หลายรูปแบบนะครับน้องทอฟฟี่นะฮะ สนใจก็
ค่ะค่ะ
ชื่อเฟซที่ผมกำลังขึ้นอยู่อยู่ตรงนี้นะฮะทอฟฟี่แหนมสามเกลอ
สายสายมังสวิรัติยินดีต้อนรับเลยค่ะมังสวิรัติเลยเจ๊ก็มีแบบไม่ใส่กระเทียมค่ะพี่เป้
<chuckles> โอเค ครับนะฮะใครสนใจก็ติดต่อทักไปสั่งได้แม่ค้าใจดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันหลังเอาเรื่องหลอนๆมาแชร์กันใหม่ค่ะพี่เป้วันนี้ก็หรือว่าอาจจะให้ข้อคิดคุณผู้ฟังสักเล็กน้อยนะคะอาจจะไม่หลอนมาก
ได้ ไม่เป็นไรครับจะหลอนมากจะหลอนน้อยจะสั้นจะยาวได้หมดน้องทอฟฟี่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่เป้
โอเคก็สุดท้ายนี้ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะเช่นกันนะคะ
โอเคแล้วก็เมื่อกี้ที่พี่ฟังอยู่แป๊บๆมันมีเสียงแมวใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีเสียงแมวแต่จะมีเสียงปั๊มน้ำ
อ่ะปั๊มน้ำได้ยินอยู่มันเหมือนมีเสียงแมวร้องไม่แน่ใจไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปฟังดูโอเค
เหรอคะเราก็แบบสมาธิอยู่กับพี่เป้ตลอดเราก็เลยไม่ได้ยินเสียงรอบข้างได้ยินแต่เสียงปั๊มน้ำ
เออเออเออ ครับครับได้ครับคุณทอฟฟี่ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะพี่เป้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ